สบายดีจ้า ก็คือน้องนุ่นเลิกงานมาเนาะ ก็คือคลิปนี้น้องนุ่นก็ถ่ายไว้ตั้งก็บ่นานปานใดเนาะ ก็ประมาณจักอาทิตย์ก่อน ตอนที่พี่แตงยังบ่ทัน ตอนเอ่ยน้อง ตอนที่พี่แตงยังบ่ทันได้มาอยู่นำน้องนุ่นเนาะ ก็คือแบบอยู่กับเพื่อนจ้า ก็คือพากันผัด เพื่อนเอามาจากร้านเนาะจ้า ก็คือแบบพากันผัดปลาหมึกใส่ผัก แล้วก็นั่นแหละ ผัดปลาหมึก เอาผักลงไป ใส่ผักกะหล่ำ แล้วก็ผักกาดขาวเนาะจ้ะ น่ากินมาก
ส่วนอันนี้คือเขาเรียกอะไร การตลอดชีวิตแล้วก็คือสิ้นไปเลยไม่กลับมาไม่ใช่ชั่วคราวแบบว่ารอกายภาพคือไม่ต้องกายภาพแล้วคือเป็นคนที่ต้องโดนดูแลตลอดชีวิตอันเนี้ยมันเป็นค่าที่คุณทำ แต่เขา ใช้วิธีการจ่ายคือเป็นคน ก็คือเหมือนจ่าย100%เหมือนกันแต่จะจ่ายจริงๆแล้วเป็น30,000 30,000 30,000จ่าย30,000 10 ปี ก็คืออันเนี้ยผมเรื่องรายได้เนี่ย ตัวเนี้ย เป็นการเกิดอุบัติเหตุที่แบบ ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ คือน้อง ยาว เป็นความยาว ก็จะได้ตัวนี้
ใกล้สุกแล้วพี่ๆ น่ากินมากๆ ผัดปลาหมึกใส่น่าจะเป็นเนื้อหมู แล้วก็นั่นแหละ น่าจะเป็นนมหมู
ก็ได้ก็คือการที่หัก
เพื่อนคนไม่ได้ใจ หนูต้องคนต่อจ้า
ที่ใช้ได้
โอ้โห ดูนานนานนานขนาดนี้น่าจะสุกแล้วมั้ง คิดว่านะ เพื่อนก็ไม่ห้ามด้วยนะ ให้คนตลอด ให้คนตลอด